เออฉันกลัวผีนางรำน่ะ
ผีนางรำเหรอมันจะแค่ไหนกันเชียวอ่ะ
พูดแบบนี้จะดีเหรอมันลบหลู่นะเนี่ย
มาดิผีนางรำมาหาฉันนี่
ก่อนนอนก็ไหว้พระด้วยนะหนูนอนเตียงนะเดี๋ยวพ่อนอนตรงนี้
ครับพ่อ
ยังไม่ปิดไฟนะลูก
ไม่ปิดไฟจริงๆเหรอครับมันจะไม่มืดเกินไปหรอครับพ่อ
พ่อนอนไม่หลับ
ก็ใช่ครับ ทำไมมืดอย่างนี้เนี่ย
เฮ้ยมาวัดเนี่ยสบายใจจริงเลยนะแต่เธอเห็นตุ๊กตานางรำที่อยู่ใต้ต้นโพไหมอ่ะฉันกลัวผีนางรำน่ะ
ผีนางรำเหรอมันจะแค่ไหนกันเชียวอ่ะคืนนี้แชมป์จะไปนอนพักโรงแรมกับพ่อต้องแต้งดูสิว่าผีนางรำจะมาหาแชมป์ไหม
เฮ้ยแชมป์พูดแบบนี้จะดีเหรอมันลบหลู่นะเนี่ย
มาดิผีนางรำมาหาแชมป์นี่เฮ้ย
เฮ้ย
แค่นี้ทำเป็นกลัวแชมป์ไปล่ะ
ทำไมแชมป์ลบหลู่แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวก็โดนผีนางรำหลอกหรอก
นี่แหละครับโรงแรมที่เราจะมาพักอ่ะ
ใช่แล้วลูกใช่แล้วห้องเราเบอร์ไหนนะลูก
303ครับพ่อ
ป่ะงั้นไปเลยลูกป่ะ
ทำไมบรรยากาศมันแปลกๆนะครับพ่อ
เออไม่เป็นไรลูกเข้าไปเลยไป
พ่อกลัวผีนางรำไหมครับ
เฮ้ยแชมป์พูดอะไรถึงผีเนี่ยมาโรงแรมเขาห้ามพูดถึงผีและอย่าลบหลู่เด็ดขาดนะลูก
<laughs> ผมลบหลู่ไปแล้วครับตอนอยู่กับเพื่อน
แต่ไม่เป็นไรหรอกลูกก่อนนอนก็ไหว้พระด้วยนะหนูนอนเตียงนะเดี๋ยวพ่อนอนตรงนี้
ครับพ่อ เฮ้ยเตียงนุ่มๆสบายจังเลยนะครับพ่อสบายไหมครับพ่อ ฮะ เอ้าพ่อนอนแล้วเหรอเนี่ยเพิ่งนอนลงแป๊บเดียวเองแต่ก็บอกว่ายังแชมป์น่ะไม่กลัวผีหรอก ฮะคุณพ่อ
ยังไม่ปิดไฟนะลูก
ไม่ปิดไฟจริงๆเหรอครับมันจะไม่มืดเกินไปหรอครับพ่อ
พ่อนอนไม่หลับ
ก็ใช่ครับ ทำไมมืดอย่างนี้เนี่ยกลับขึ้นเตียงดีกว่า เสียงดนตรีอะไรเนี่ยทำไมเสียงดนตรีมันดังขนาดนี้ ลุกไปดูหน่อยดีกว่า
มึงลบหลู่กู กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
อย่าทำผมเลยผมจะไม่ลบหลู่อีกแล้ว
กูไม่ยกโทษให้
พ่อ พ่อ รีบมาเร็วเร็วสิ
นี่พวกหนูจะออกไปไหนเนี่ยลูกฮะ
พวกหนูแค่จะออกไปข้างนอกเองค่ะ ไปแป๊บเดียวเอง ทำไมหมาหอนน่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว จะไปไหนลูกปิ่นมุกใบหยก
คุณพ่อ
นี่พวกหนูจะออกไปไหนเนี่ยลูกฮะ นี่มัน2 ทุ่มแล้วนะเนี่ย
พวกหนูแค่จะออกไปข้างนอกเองค่ะ ไปแป๊บเดียวเอง
ทำไมไม่รีบออกไปซื้อตั้งแต่ตอนเย็นๆนะลูก นี่มันมืดค่ำแล้วเนี่ยถึงจะออกไปเนี่ยไปแล้วก็รีบกลับมานะลูกนะระวังช่วงนี้ผีออกอาละวาดนะลูก
ค่ะ คุณพ่อ ทำไมหมาหอนน่ะ เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกนะไปกันเถอะ เฮ้ยใบหยกฉันกลัวเฮ้ยเสียงหมอลำดังขนาดเนี้ยจะไปกลัวอะไร เฮ้ย เฮ้ยใบหยกเรากลับบ้านกันไหมอะกลับทำไมเล่าคนนั้นน่ะเขาก็ลำหมอลำเหมือนกันเราไปลำเป็นเพื่อนเขากันเถอะ เฮ้ยใบหยกเดี๋ยว เฮ้ยใบหยกเฮ้ย เฮ้ยใบหยก ใบหยก
เสียงอะไรเนี่ยเสียงมันดนตรีไทยแต่ฉันไม่กลัวผีหรอกถ้าเปิดเจอฉันน่ะ จะจัดการมันไหนดูซิ มาลำอะไรตรงนี้เนี่ย ไอเด็กคนนี้มันวอนหาเรื่องจริงๆเลย นี่ไอ้หนูทำไมต้อง เฮ้ยมานอนโรงแรมทั้งที <laughs> ไม่กลัวผีหรอกเว้ย เสียงอะไรเนี่ยเสียงมันดนตรีไทยแต่ทำไมมาอยู่หน้าห้องเราเนี่ยแต่ฉันไม่กลัวผีหรอกถ้าเปิดเจอฉันน่ะ จะจัดการมันไหนดูซิ มาลำอะไรตรงนี้เนี่ย
ไปลำที่อื่นก็ได้ครับนะ
เฮ้ย ดึกดึกดื่นดื่นมายืนลำอะไรตรงนี้ รบกวนจริงเลย เฮ้ยเด็กสมัยนี้ไม่ได้เรื่องเลย ดึกดึกดื่นดื่นมายืนลำอะไรตรงนี้เนี่ย เสียงดนตรีไทยอีกแล้ว ไอเด็กคนนี้ มันวอนหาเรื่องจริงๆเลย เห็นทีออกไปครั้งนี้จะด่าแล้วก็ไปด่าถึงพ่อแม่เขาด้วย นี่ไอ้หนูทำไมต้อง ผีนางรำผีนางรำ ผีนางรำ เฮ้ยทำอะไรฉันเลย หนีดีกว่า ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช็อตของพวกเราด้วยนะครับนี่เลยนี่ เยอะแยะมากมายเลยไปกดติดตามทุกช่องเลยสนุกแน่นอนวู้ฮู้